เย็นวันศุกร์หน้าบ้านไม้หลังเก่า ไอ้จ๊อดกับไอ้เบิ้ม ตั้งวงดื่มสุราขาวกับเพื่อนอีกสองคน เฮฮากันเสียงดังลั่นซอย เอาชนแก้วหน่อยเว้ย เสียงไอ้จ๊อดตะโกนก่อนหัวเราะแห้งๆ แบบคนเริ่มกลุ่มๆ ทั้งวงคุยกันเรื่องบอล เรื่องเมีย เรื่องเงินไม่พอใช้ บอลยังไม่ทันจบเหล้าก็จะหมดก่อนแล้ว
เฮ้ย ไอ้จ๊อด มึงเมาแล้วพูดมากอีกแล้วนะ
คำนี้แหละ คำเดียวที่เปลี่ยนวงเหล้าเป็นสนามมวย ไอ้จ๊อดทำหน้างงก่อนจะยกแก้วชี้หน้า
แล้วมึงไม่พูดมากหรอ ไอ้ที่เมาแล้วโทรหาเมียคนอื่นน่ะ
มึงพูดแบบนี้หมายความว่ายังไงวะไอ้จ๊อด
แล้วจ๊อดก็ตอบไปแบบไม่คิดชีวิตว่า
ก็หมายความตามนั้นแหละโว้ย
ตุบ เสียงหมัดแรกเข้าเต็มเบ้าตาไอ้เบิ้มปะทูปลิวเหล้าหกเละเทะ แม่บ้านข้างๆโผล่มาตะโกนด่า พอเสียงยังไม่ทันจบ รถตำรวจขับผ่านมาเป๊ะ ตำรวจลงมาหิ้วทั้งคู่ขึ้นรถไปอย่างรวดเร็ว ตัดมาช่วงเช้า หน้าสถานีตำรวจ ทั้งคู่หน้าช้ำนั่งข้างกันเงียบๆ
เฮ้ยจ๊อดพรุ่งนี้ตั้งวงใหม่ไหม กูมีเหล้าอีกขวด
ไอ้จ๊อดหันมายิ้มมุมปากก่อนตอบเบาๆว่า ได้ แต่คราวนี้มึงอย่าพูดไม่เข้าหูละกัน และนั่นแหละเรื่องของไอ้จ๊อดกับไอ้เบิ้มเหล้าขวดเดียวพาไปนอนโรงพัก แต่สุดท้ายก็กลับมานั่งหัวเราะด้วยกันเหมือนเดิม เพื่อนแท้น่ะไม่กลัวเหล้าแค่กลัวคำพูดไม่เข้าหูเท่านั้นเอง